ดังของวัดด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก นะครับ ฝากหน่อยนะ อย่าขโมยนะ แต่พวงมาลัยหลอกแม่เข้ามาเลยนะครับปิดหลังก่อนก็ได้ครับ รู้จักว่าไหน นะ เลยครับลูก20แล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะครับมาวัดทีก็ต้องคืนนี้ต้องมีกลองสักหน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้พิเศษสุดด้วยนะครับวันนี้พิเศษสุดเอาใจแฟนๆและหน้าเวทีวันนี้น้องไรอันร้องเพลงกับดนตรีสดๆปรบมือให้กับน้องนะครับ
จะบอกว่าดนตรีสดเพราะมากนะโอ้โห
นี่แหละครับคือมาตรฐานของพวกเราทีมงานอดิศรพรจุฬาบริหารงานโดยป่าด้วนนะครับวันนี้พิเศษสุดด้วยที่วันนี้น้องร้องกับแฟนๆแบบสดฟังกันเต็มอิ่มเต็มอารมณ์เลยทีเดียว
ครับผม
วันนี้มีอีกหลากหลายงานเพลงเลยใช่ไหมครับ
มีหลากหลายครับแต่ว่าจำไม่ได้นะเพลงอะไรบ้างลืม
เห็นสาวๆด้านหน้านี่โหสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
เห็นสวยๆสวยๆแล้วก็ลืมเพลงหมดเลย
ใช่ครับลืมเพลงถ้าสวยขนาดนี้ต้องจัดเพลงนี้แล้วเหรอครับ
นะฮะ
นางฟ้าอย่างอาย
จัดเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ได้ สวยไหมสวยไหม โอเคน้องให้ล้างหน้าหน่อย ครับ โอเคขอบคุณมากครับ แบงค์20ดิ แบงค์20นี่ขอมา ขอบคุณครับ
ตัวตึงถามนะคะแบงค์อะไร
สนุกกันต่อแล้วกับเพลง30ยังแจ๋วครับผม
สาย น้องเอ๋ยมา
โอ้แม่มะพร้าว
ครับ
โอ้โห
โอ้โห เสียงนี้ข้างหน้าที่ดังสนั่นเลยสงสัยถูกใจอายุ30แน่เขาเสียง30ไปแล้ว
นะเพิ่มมาอ๋อน้อง
น้องดัง
32
ดังไหมดังไหมดังยังไม่ดังยัง30ดังยัง
ยังไม่ดังเลย
อ่ะงั้นเขาเสียง18
รู้สึกว่าเป็นแก๊งเดียวกัน
นั่นเลยสิครับเดี๋ยว รอให้ดีครับคุณแม่ปีนี้ฝากไว้18ปีหน้าเดี๋ยวมา80
หน้ายังเด็กอยู่เลยพี่
แต่หน้ายังเด็กหน้ายังละอ่อนกันทุกคนเลยนะครับเนี่ยแหละครับใครก็ตามแต่นะครับที่มาตามดูไรอันนะครับโอ้โหกลับมานอนฝันหวานทุกคืนเลย
นะ
แฟนๆก็หน้าเด็กและน้องไรอันหน้าเด็กไหม น่ารักแหม
ชอบปากหวานเนี่ย
ปากหวาน อ่ะ
สนุกเปล่า
ไม่รู้ว่าใครว่าไม่ว่ากันนะแต่ว่าเพลงต่อไปเนี้ยว่าไม่ว่าไม่รู้แต่ว่าไรอันน่ะรอวันพวกเธอว่าครับรอวันเธอว่าครับผม
ครับผม
ดูแลขี้เมา3 คนนะคะ
อ่า
ขอจับมือไปแล้วค่ะ
กระเป๋าตัวปิวนะเมื่อกี้นะ อ๋อ ไม่ อ๋อ ม่วงไปเลยครับ เอาแล้ว ยังไม่ได้ ยังไม่
สอขอเชิญออกไปแล้วค่ะ
นี่ โอ้
สอขอเชิญออกแล้วค่ะ
กระเป๋าปิวนี่นะกระเป๋าปิวนะ ยังไงนะ
พี่แป๊ด
มั่นเลยอ๋อมั่นเลย
มาถือกล้องให้หนูหน่อย
มั่นทุกคน
ขอบคุณนะคะ
มั่นทุกคน ไม่ได้ ข้างนี้ข้างนี้ นะจะได้ไม่ซ้ำกัน โอ้ขอบคุณครับ ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดือนนี้ดูผมจะมาสมุทรสาครน่าจะ3 ครั้งได้ไหมได้นะ3 ครั้งนะ เดือนนี้5 ครั้งนะ5เลยเหรอ ต้องซื้อบ้านที่เลยนะดูทรงนะ
ดีเลยครับมาอยู่ที่นี่เลยครับแฟนคลับเยอะครับแต่ละคนที่ทำแหวนทำเพชรมามั่นกันเลย ใครที่ไม่สะดวกมั่นนะครับมารับได้ที่บัญชีไรอันได้ด้านหลังเวทีเลยนะฮะ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ ได้นะจับมือได้นะ
ค่อยๆสวมนะครับค่อยๆสวมครับสวมอย่างเดียวครับอย่ารูดแหวนนะครับ
มาครับ ขอบคุณครับ โอเคไหมครับ
อ่ะ
มา
นะคะ
ได้ได้
เรียบร้อยนะคะมาลัยออนไลน์คล้องแล้วนะคะ
ได้แบบนี้ โอเคครับ
ในที่ช่วงรับมาลัยไปก่อนนะคะ
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
งานนี้มีสสดูแลนะคะ หลายท่านเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ
ได้มาให้ด้วย
เมื่อกี้ก็เชิญ
นะ
คนเต้นออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ข้างหลังยุงกัดนะ
จริงๆเราก็ห่วง
กัดนะไม่เป็นไรครับชนขาลายไปด้วยกันนะ
ไม่เป็นไรนะคะ น้องอยู่สูงนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ
ได้ครับได้ได้ นะขอบคุณครับ
ไฟ
ขอบคุณครับ เตะด้วยนะ
มีไก่อีกแล้วนะคะ
ได้เลย
มีไก่อีกแล้ว เข้าเลยค่ะ เข้าเลยค่ะ เข้าเลยแม่ค่ะเดี๋ยวให้น้องนนท์เรียกนนท์
ได้ไหม
แป๊บนึงค่ะ
โอ้โหมีกล้วยมาด้วยวันนี้
รับของทางโน้นก่อน
กล้วยโอ้โห
กล้วยหอมมานะคะกล้วย
ที่บ้านนี่ปลูกสวนกล้วยนะเนี่ย เต็มบ้านหมดเลย ได้ ได้ครับได้มา
แป๊บหนึ่งนะคะแม่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้น้องคล้องทีละอย่าง
มะพร้าวด้วยนะโอ้โห
น้องนนท์แฟนคลับเยอะนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห อิ่มแล้วทีนี้เรียบร้อยสบาย ถ้าสมมติน้อยหน่อยได้ครับ ได้ครับ อ๋อ โอเคครับคุณปู่นะ
ส่วนผีเสื้อน้องนนท์น้องฟ้าหนูให้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะให้ไปครบหมดแล้วเพราะว่าให้ไปตั้งแต่น้องมาถึงนะคะเพราะหนูไม่มีเวลาเรียกน้องมานะ
โอเค พรุ่งนี้เย็นหน่อย ขอบคุณครับ อะไรนะ ขนมกง
ขอบคุณนะคะ น้องฝากขอบคุณแม่ๆที่ฝากผีเสื้อผักแหวนให้น้องด้วยนะคะ
อ๋อขนมกงเลย อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
น้องฟ้าไปอยู่นู้นไกลนะคะ
แต่ขนมกงนี้ก็เป็นของดีชาวนาโคกนะครับ
ส่วนน้องนนท์ต้องดูแลน้องข้างบนนะคะ
ที่อร่อยมากขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับขนมกงเป็นขนมพื้นเมืองท้องถิ่นของที่นี่ครับผม
เนี่ยได้อีกแล้วนะคะ
ขอบคุณครับนะครับผมครับอาจารย์ ครับขอบคุณแม่ขอเพลงนะ ขอเพลงนะ ขอหมดทุกครั้งเหรอแม่ ขอบคุณครับ
ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับด้านหลังนั่งตกยุงไปพลางก่อนนะครับ
ได้ครับข้างหลังเราพูดนะ ขอบคุณมากครับผมรู้ว่านั่งหลับไปใช่ไหม
วันนี้ไม่หลับแน่นอนครับเพราะว่าเพลงแต่ละเพลงนี่คือเราเล่นสดตามโน้ตทุกชิ้นนะ
อ่า
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะให้น้องน้องนนท์รับลูก
ครับโอ้โหดนตรีบวกกับเสียงไรอันที่ออกมาแบบไพเราะสนอหูมากๆเลยนะครับกับทีมงานอาจารย์ดนตรีแต่ละท่านของทีมงานอดิศรพรจุฬาบริหารงานโดยป่าด้วน
ขอบคุณครับ ครับผม
วันนี้จัดเต็มให้กับมือรักแฟนเพลงที่อยู่ที่นี่งานประจำปีวัดนาโคกนะครับที่มาปิดทองขอพรองค์หลวงพ่อสำริดกันด้วยนะครับผมพิเศษสุดๆครับคือวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ด้านหลังหลับก็ยังขอเสียงคนยังไม่หลับเลยแล้ว
หน้าตาปรือเนี่ย ตาปรือ
อดใจรอสักครู่นะครับตอนนี้แฟนๆมากันมากมายกันจริงๆนะครับ
เอาเราสักครู่
ค่อยๆเรียงคิวกันเข้ามานะครับผมอย่ากรูกันเข้ามา
จ้า จ้า ไปอยู่ นะครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาถ่ายรูปก่อน
จ้าจ้า จ้าได้ได้ แล้วนะ
เขามาเดี๋ยวเขารู้กันอ่ะ
ขอโม่อีกครั้ง แล้วพี่ก็ถูกทิ้งแล้วความจริงก็ปรากฏ บอกอยู่บ้านที่แล้วต้องทนอดเธอไม่ประชดดูถูกเหยียดหยาม ต้องฮุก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 ควายบ้านอื่นกินฟางแล้วทำนา ควายบ้านนี้มองฟ้า กินน้ำตาแล้วทำใจ partner เบอร์5เดี๋ยวเนี่ยแม่ชอบขอแต่ละเพลงกับผม
เพลงละ500ดีไหมครับ
เพลงละ 500 partner เบอร์5จ้า
เดินเข้ามาดิ
ลาบ่อย
แม่เดินเข้ามาเดิน
ฉันลอยตามวาสนา ต่อไปนี้ขายเธอเบอร์5เพลงละ500นี่ก็1,000แล้ว
ใช่ครับผม
สะสมไป
ใครขอมารับผิดชอบกันด้วยนะครับเพลงละ500ครับผม
ขอบคุณครับ มือเย็นนะ ครับแอลกอฮอล์พี่จะได้เหงื่อแอลกอฮอล์ ขอบคุณครับเอาแม่รองเท้าหายไปไหน รองเท้าหายไปไหน แม่ได้ยินไหมรองเท้าหาย ขอเปลวไฟที่ปลายเทียนหน่อย
น้องไลอ้อนครับ
ครับผม
แม่ก็ถามว่าลงขันได้ไหมครับรวมกันให้ได้500ขอหนึ่งเพลง
เป็นขั้นลงขันเลยใช่ไหม เมื่อกี้เปลวไฟที่ปลายเทียน เสียงตะโกนมาเป็นเพลงที่สาธุการ ตึกต้องกลางวานไป ทั่วลานพระรำพิธี สิบนิ้ว ประนม จะรดลงพื้นธรณี พระแม่วารีลูกทำดี เสียงอายเชิญเทวัน ฉันพา ลงมา ให้สำลิด ดังจิตมุ่งหมายเชิญ ให้พระสุธาชาลัย เชิญอะไรผู้เรือวิภาเชิญพรหมผู้ทรงศักดิ์เชิญบุษบเจ้าลงกา เชิญแม่อุมาเสด็จลงมา สู่แดนกา
ถูกใจเสียงตบมืออีกสักครั้งพร้อมกับตังค์500ด้วย
500 1,500สิพี่
ใช่ครับ1,500แล้วครับ
1,500 แล้วนะ
มีขออีกไหมมีขออีกไหม
มีเงินต่อค่ารถนะ ค่านมชมดี โอ้โหขนมดีหรอนะ เธอ
มีมนต์ใด
มีมนต์ใดถึงหัวใจ ของพี่ ยืนงงทันทีดังผู้พี่ต้องสิงหา ก็เพียงแค่เธอหันมาเพียงตาสบตารู้ไหมหัวใจก็คล้ายโดนสะกดให้มันหยุดเต้น เธอจะมีมนต์ดำหรือ ทำที่เบอร์หรือว่าใจลอยคอยเธอ เช้าเย็น อยากเจอหน้าเธอ วันใดที่ไม่ได้ ทำอะไรไม่เป็นเพราะใจมันเฝ้าแต่รอ ขึ้นสูงแล้ว จะรู้ตัวไหมกับน้อง ประมาณนี้ ถ้าจบเพลงกูจะลุกกระโดดปิ้ง